สวัสดีครับวัยรุ่นนครศรีและก็ทั่วประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้ จะมานำเสนอ ชุดสี เอ บี เอส เทียบแท้เงาเงาช่ำๆสวยๆนะครับ ที่ร้านบ่าวกอลันตาเลเต็งสาขาเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ชุดสีที่เข้ามาก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าชุดนะครับ ที่เข้ามาส่วนที่แขวนขายอยู่ก็มีด้านหน้า ด้านในแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของห้องนะครับ ก็มีรุ่นร้อยเก่า ร้อยยูบ็อกปีสองพันห้า ร้อยสิบ ไอ นะครับร้อยสิบ ไอ เอ ดี พวกนี้ก็สั่งได้หมดนะครับ แล้วก็โซนิก เอ็ม ดี เอ็ก นะครับได้หมด โซนิกไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ร้อยยี่สิบห้าบังลมร้อยยี่สิบห้า เอส บังลม แล้วก็ร้อยยี่สิบห้า อาร์ ร้อยยี่สิบห้าหัวตืบ คือจะสั่งรุ่นอะไรนะครับ ที่ว่าเป็นกระแสได้หมดนะครับ แล้วก็ มาหาซื้อกันได้หรือว่าจะให้ทางร้านส่งก็ จะเก็บเงินปลายทาง จะโอนนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ เราส่งให้ได้ตลอดนะครับ หรือจะมาที่ร้าน ถ้าลูกค้ามาที่ร้านก็ดีเลยครับ มีสินค้าให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอะไรแต่งต่างๆ ฝั่งห้องนี้ แล้วก็ฝั่งห้องนู้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรตัวไหนก็สอบถามกันเข้ามาเลยครับ มีพวกอะไร แอล เอส แดด โซนิก เวฟต่างๆ ทุกๆรุ่นนะครับ แล้วก็อะไรแต่งรุ่นใหม่ๆ อะไรแท้เบิกศูนย์ อะไรของนาคมแบรนด์หน่วยซิ่งนะครับ ก็วันนี้จะมาโม้เรื่องชุดสีก่อนหลักๆนะครับ อ่าโม้เรื่องอื่นเยอะเดี๋ยว ลูกค้า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็ จะอธิบายเรื่องชุดสีนะครับ
เออนี่เลยเด็กปลา
ชุดสีห้างของเราก็คือหนึ่ง
ตรงนี้เนี่ยมาป้าเตะบ้า
ประสิทธิภาพของมันก็คือความเงางาม สีสวย เปลือกหนา แล้วก็เป็น เอ บี เอส ด้วยครับ เปลือกหนาอย่างหนาเลยครับ เปลือกอย่างหนาเลยนะครับ อย่างหนาเลยนะครับ อย่างหนาเลยแล้วก็เป็นงาน
เอาคืนด้วย
เอ บี เอส เทียบเทหนามากนะครับเอ
คืนไอ้นี่เมื่อเราเรามาก็ใหญ่
บี เอสเทียบเทนะครับหนามากนะครับ
มาได้
หนามากนะครับ หนาหนาโอ้โห
ได้ปะ
แล้วก็
ไอ้ยาเลือดต้องกันแล้ว
ไม่รู้จะโม้ยังไงก็คือ รู้ๆกันอยู่ว่างานสี โคตรจะสวยครับ โคตรสวย นะครับอ่า แขนหนาด้วยนะครับ หนาหนาหนามากๆนะครับ หนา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 กูบิดเลย โอเค
ผ่านเลยก็ผ่านเลย
ก็ สีที่ขายดี ไม่ต้องถามว่าสีอะไรนะครับ ขายดีทุกสีนะครับ วันละสี่ถึงห้าชุด บางวันก็สิบกว่าชุด
ขายดีแบบนี้เยี่ยมเลยมั้ง
อ่า แล้วก็ชุดสีอันนี้ก็ ยังเล่นกันอยู่เยอะมากนะครับ
มาก็มันบอกมาเลย มาบอก
ก็ที่เขาเรียกเรียกกันอยู่ใน
มาเนี่ย
Facebook ใน YouTube ในทั่วไปก็ชุดสี limited เห็นว่า แต่ผมชอบเรียกว่า limited ครับ
เรื่องเรือเนี่ยตอนนี้
อ่า limited
ตอนนี้เรื่องเรื่อง
หนาเหมือนกันนะครับ
เรื่องอะไรว่าคนบอกอะไร
นะครับหนาเหมือนกันนะครับ
ไม่คือมันชื่อนั้นคือมันทำงานเพื่อเพื่อนั้น
สีอย่างดีเลยครับ โอเค แล้วก็
มามาก็ตัวผมว่าจะเอาอ้าวเลย
ร้อยสิบไอ นะครับ ร้อยสิบไอนะครับ อย่างหนาทั้งหมดเลยนะครับอืมแดงแก้วเงาเงาจำๆเลยนะครับ
ฮะ
แล้วก็สียอดฮิตช่วงนี้นะครับใครอยากได้แบบเรียบหรูนะครับก็คือ สีเมทัลลิกนะครับเป็นสีที่สวยนุ่มๆเนียนๆนะครับแล้วก็ถัดมาจากนั้นก็จะเป็นทอฟิโน่กากเพชรเล็กๆน้อยๆนะครับอ่า ของมันต้องมีอีกแล้วนะครับท่าน เอาเป็นว่า อยากได้สีอะไรชอบแบบไหนก็ติดต่อมาทางเพจร้านบ่าวกอนตาเลเตงหรือว่า Facebook บังบ่าวกอนตาเลเตงก็ฝากติดตาม TikTok ฝากติดตามช่อง YouTube บังบ่าวกอนตาด้วยนะครับอยากจะดูอะไรก็เข้าไปดูกันได้เลยแคปจอมาจะสั่งของอะไรก็แคปจอมาแล้วก็สั่งผ่านในแชทได้เลยหรือว่าโทรมาศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สาม สอง เก้า สอง เจ็ด เจ็ดนะครับร้านอยู่เมืองนครศรีธรรมราชนะครับสาขาหนึ่งอยู่เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เส้นทางก็อยู่ไม่ไกลจาก ขนส่งนะครับอยู่ไม่ไกลจากบขสอยู่ไม่ไกลจากสี่แยกเบนอยู่ไม่ไกลจากตลาดช้อยนะครับอยู่โซนกลางของถนนชลประทานนะครับถนนชลประทานนะครับใครจะมาที่ร้านแบบง่ายๆก็ เช็คอินร้าน บ้านชาสีขวาได้เลยครับก็มาง่ายที่สุดอยู่ใกล้กันนะครับก็โอเคก็จบ ขี้โม้เรื่องขี้โม้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยโม้กันใหม่ ในคลิปหน้าโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่อุดหนุนกันตลอดนะครับโอเคสวัสดีครับ ก็ชุดสีที่เข้ามาที่พูดไปเมื่อกี้นะครับก็นะครับ ก็ดูตามในคลิปที่บังถ่ายไปนะครับก็จะมีพวก สียอดฮิตยอดนิยมนะครับก็คือเขียวด้านตัดเขียวเงานะครับ แล้วก็ร้อยยี่สิบห้า ถึกน้ำเงินแก้วตัดบลอนนะครับ ร้อยยี่สิบห้า อา ต่างๆนะครับแล้วก็เขียวเป็ด ตาดำนะครับอ่า แล้วก็ร้อยยี่สิบห้าบังลม เทาบลอนนะครับสียอดฮิตเหมือนกันนะครับคือพูดง่ายๆยอดฮิตทุกสีแหละครับถ้าไม่ยอดฮิตก็ไม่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 ได้มาตั้งอยู่ตรงนี้อ่าก็รู้ๆกันอยู่ แล้วก็แดงแก้วตัดบลอนนะครับเงาเงาเลยครับแล้วก็สี limited นะครับ limited ตัดบลอนนะครับ แล้วก็บังลมเอสบังลมอันนี้เอสบังลมครับไม่ใช่ไอบังลม เอสบังลมนะครับน้ำเงินท้ายดำสียอดฮิตทุกสีเลยครับแล้วก็ไอเหลืองนะครับไอเหลือง แล้วก็สีนี้ก็เทาฟิโน่นะครับ เป็นสีที่ขายดีมากอยู่ด้วยตอนนี้ครับคือสีมันสวยมากนะครับเทาฟิโน่ แล้วก็แดงแก้วนะครับเงาเงาฉ่ำๆกันเลยนะครับลูกค้าเงาเงาฉ่ำๆกันเลยนะครับลูกค้าโอเคแล้วก็สีดำมุกนะครับไม่ใช่ดำธรรมดานะครับเป็นดำมุกนะครับลูกค้า ต้องมาดูของจริงแล้วจะรู้เลยว่าสวยขนาดไหนนะครับโซนิกแล้วก็เอ็มเอ็กนะครับ รุ่น เอ็ม เอ็ก ที่ลูกค้าสั่งนะครับ สีเมทัลลิกนะครับ เป็นกากเพชรนะครับ นิดๆหน่อยๆน้ำมันแก้วนะครับ แล้วก็แดงสดนะครับ ต่างๆ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าก็ติดต่อทางเพจร้านบ่าวkholanta ได้ตลอดนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สาม สอง เก้า สอง เจ็ด เจ็ด นะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็ฝากติดตาม Facebook บังบ่าวkholanta แล้วก็เพจร้านบ่าวkholanta TikTok แล้วก็ช่อง YouTube ไม่ใช่แล้วก็ช่อง YouTube บังบ่าวkholanta เลยแต่งได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สาม สอง เก้า สอง เจ็ด เจ็ด นะครับ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อ่า นะครับ ลูกค้าท่านใดที่จะสั่งของจากร้านบ่าวkholanta นะครับ ก็ทั้งเพจจริง กลุ่มจริง แล้วก็ Facebook จริงนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้ในเพจบ่าวkholanta นะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ท่านใดจะสั่งสินค้าก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ลูกค้า ก็อัปเดตสินค้าใหม่กันทุกวัน ขายของอะไรก็รีวิวกันไปแบบที่รู้ๆกันอยู่นะครับ ขี้โม้ไปเรื่อยๆวันๆนะครับ อ่า แล้วก็ในกลุ่มนะครับ ลูกค้าเข้าไปในกลุ่มได้นะครับจะซื้ออะไรหรือว่ายังไงก็ทักเข้ากันมาได้นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ Facebook ก็อันนี้หน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าแก่ๆเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ ก็จะดูอะไรตัวไหนก็ง่ายๆนะครับ เยอะแยะไปหมด แต่ถ้าอยากจะดูอะไรจริงๆ บางแนะนำนะครับ ให้เข้าไปในอัลบั้มนะครับอ่าไปในรูปภาพแล้วก็อัลบั้มนะครับ เพราะว่าอัลบั้มมันนะครับ ลูกค้าจะสามารถดูได้เลยนะครับ จะสามารถดูได้เลยนะครับ ว่าจะเอาอะไรตัวไหนนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
จะดูรูปอะไรดูได้หมดเลยนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ เนี่ยจะมีอะไรซิ่งอะไรต่างๆนะครับชุดสีต่างๆนะครับเทียบนะครับ จะดูก็เข้าไปดูกันได้เลยนะครับ เทียบ โอเคท่านใดสนใจสินค้าก็นะครับ เหมือนเดิม ทักไปทางเพจได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจร้านบ่าวkholanta แล้วก็ Facebook ได้นะครับ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ